Bucha Khruth ขอพาทุกท่านมารับชมหน้าบันพญาครุฑที่วัดโพธิ์ชัย อำเภอเมือง จังหวัดหนองคายค่ะ โดยทาง Bucha Khruth แนะนำให้เข้ามากราบไหว้พระประธานภายในโบสถ์ก่อนนะคะ ซึ่งภายในจะมีการประดิษฐานหลวงพ่อพระใส พระพุทธรูปปางมารวิชัย หล่อด้วยทองสีสุก ขนาดหน้าตักกว้าง สองคืบ แปด นิ้ว ซึ่งถือว่าเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของชาวหนองคายเลยค่ะ และภายในอุโบสถยังมีจิตรกรรมฝาผนังที่สวยงามมากๆด้วยนะคะ และที่หน้าบันอุโบสถจะเป็นองค์พญาครุฑที่เป็นลักษณะครุฑพ่า มีกายสีทอง ปีกสีทอง สวยงามและเข้มขลังมากๆ เชื่อกันว่าพญาครุฑจะช่วยเสริมอำนาจบารมีให้แก่ผู้บูชานะคะ ฝากกดหัวใจให้กับช่อง Bucha Khruth และฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ